ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนนะครับ ผมวันนี้คุณครูบันทึกคลิปเลยเที่ยงคืนแล้วนะครับนะ ตั้งใจที่จะทำให้กับลูกๆนักเรียนทั่วประเทศนะครับ หน้าที่ร้องขอมานะครับนะ คุณครูพยายามนะครับ ผมที่จะทำให้นักเรียนนะครับ โอเคครับเข้าในเนื้อเรื่องเลยนะครับ แบบฝึกหัดนะครับนะ self check นะครับนะแบบฝึกหัดก็คือทดสอบตัวเองก็คือแบบฝึกหัดนั่นเองนะครับ ข้อแรกนะครับก็บอกว่า match the words นะครับก็คือให้จับคู่คำศัพท์นะครับนะ นั่นก็คือคำศัพท์แรกคำว่า question นะครับนะให้นักเรียนเอาพยัญชนะ A B C D นะครับ ซึ่งตรงกับคำศัพท์นั้นๆนะครับ มาใส่คุณครูก็จับให้แล้วนะครับว่า fashion parade นะครับ parade นะครับอยู่หัวข้อไหนครับ หัวข้อ D นักเรียนก็เอาพยัญชนะ D มาใส่ตรงนี้ แต่คุณครูไม่ใส่ให้นะครับนะเพราะคุณครูต้องการให้นักเรียนเข้ามาฟังนะครับ จะได้มีประโยชน์นะครับนะ เป็น fashion parade ก็คือการเดินพาเหรดแฟชั่นเสื้อผ้านะครับ ข้อที่2นะครับเป็น Art Exhibition นะครับก็คือพยัญชนะอะไรครับพยัญชนะ H นะครับนะก็แปลว่าการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับงานศิลปะนะครับ Art ข้อที่3นะครับ Top Designer นะครับ Designer ก็คือนักออกแบบเสื้อผ้านะครับ เอาพยัญชนะ F มาใส่หลังข้อ 3 นะครับ Top Designer ก็คือนักออกแบบเสื้อผ้าชั้นยอดนะครับนะ Top แปลว่ายอด ส่วนข้อที่ 4 นะครับ อย่าแปลตามคำศัพท์นะครับนะก็คือ sweet ที่ tooth นะครับ tooth แปลว่าฟันนะครับ sweet แปลว่าหวาน ฟันหวานในที่นี้เป็นสำนวนนะครับ นั่นก็คือคนที่ชอบกินของหวานนะครับนะ ก็นำพยัญชนะ A มาใส่หลังเลข 4 ข้อที่ 5 นะครับ heart หัวใจนะครับ heart อะไรครับ heart muscle นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจ ก็เอาพยัญชนะ B มาใส่หลังเลข 5 นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ post อะไรครับ post office นะครับ ก็คือที่ทำการไปรษณีย์นะครับ ก็นำเอาพยัญชนะ J นะครับนะ มาใส่หลังเลข 6 ข้อที่ 7 นะครับ antique นะครับ แปลว่าโบราณนะครับ อะไรโบราณครับผมก็เฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ก็นำพยัญชนะ C มาใส่หลังเลข 7 เฟอร์นิเจอร์โบราณนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ street นะครับ street คู่กับ map นะครับนะ map ก็คือแผนที่นำพยัญชนะ I นะครับ มาใส่หลังเลข 8 นั่นก็คือแผนที่ถนนนะครับ ข้อที่ 9 black นะครับ คู่กับ sugar นะครับ Bag of sugar นะครับ นั่นก็คือน้ำตาล1ถุงนะครับ เอาพยัญชนะ e มาใส่หลังเลข 9 ส่วนข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ can ตัวนี้แปลว่ากระป๋องนะครับนะ can of Coke นะครับนะก็คือโค้กหนึ่งกระป๋องก็เอาพยัญชนะ G มาใส่หลังเลข 10 จบนะครับนะสำหรับข้อที่ 1 ไปข้อที่ 2 ต่อนะครับ ในแบบฝึกหัดคุณครูทำตัวเล็กนิดนึงนะครับนะเพราะว่าต้องการให้นักเรียนเห็นกัน คุณครูจะได้ไม่บังนะครับ ข้อที่2เราบอกว่า choose the correct words ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับนะข้อที่ 1 ก็คือช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลต melt แปลว่าละลายนะครับ taste แปลว่าชิม at the high temperature temperature นะครับ temperature นะครับไม่ใช่ temperature นะครับนะอ่านเร็วๆเป็น temperature นะครับเป็นสามพยางค์ นั่นก็แปลว่าช็อกโกแลตจะละลายในสภาพที่อุณหภูมิสูงนะครับ high มันคำที่แปลว่าละลายก็คือคำว่า melt นะครับให้นักเรียนวงกลมคำศัพท์เดียวนะ แต่คุณครูวงกลมไม่เห็นสองคำศัพท์ในที่นี้คือ นักเรียนอาจจะมองไม่ชัดนะครับนะว่าเป็นตัวทึบนะครับ ให้วงกลมตัวเดียวนะครับ คือคำว่า melt นะครับ แปลว่าละลาย ส่วน taste แปลว่าชิมนะครับนะ ชิมชิมรสชาตินะครับ ข้อที่2นะครับ Can you buy a bag or a box of cornflake นะครับ cornflake ในที่นี้อาจจะเป็นแปลว่าข้าวเกรียบนะครับ หรือจะแปลว่าข้าวโพดคั่วก็ได้เหมือนกันนะครับ เขานิยมใส่ในกล่องนะครับนะให้ตอบกล่องนะครับนะ box นะครับไม่ใช่ bag นะครับนะ bag นี่เป็นถุงถุงพลาสติก อันนี้เป็นกล่องนะครับนะ ข้อที่3นะครับ necklace นะครับแปลว่าสร้อยคอนะครับ and ring แล้วก็แหวนนะครับ are เป็นอะไรครับ clothes แปลว่าเป็นเสื้อผ้านะครับ accessory แปลว่าเครื่องประดับ เพราะฉะนั้นตอบ accessory นะครับ I need ฉันต้องการ to buy เพื่อที่จะซื้อนะครับ ซื้อกาแฟหนึ่งกระปุกนะครับนะ ถ้า bottle แปลว่าขวดนะครับนะ jar แปลว่าเหยือก แปลว่ากระปุกนะครับ ในที่นี้ตอบ jar นะครับนักเรียนนะ เขาจะใช้ว่า jar นะครับนะความจริงแล้วใช้ bottle ก็ได้เหมือนกัน แต่ในที่นี้ก็ใช้ jar นะครับ ให้ตอบว่า jar ข้อที่ 5 ครับ it is cold นะครับ มันหนาวเหลือเกินนะครับนะให้ take อะไรนะครับ and glove นะครับ glove แปลว่าถุงมือนะครับ เมื่อมันหนาวนะครับ ก็ให้ใช้ผ้าพันคอนะครับนะคือ scarf นะครับ กระโปรงนี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับนะเพราะสิ่งที่สำคัญคือ scarf นะครับ ผ้าพันคอกันหนาวนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ I am going to the ฉันไปไหนนะครับ เพื่อที่จะ buy เพื่อที่จะซื้อ a magazine นะครับ นิตยสาร ซื้อนิตยสารนะครับ ก็ต้องไปที่ news agent นะครับ news agent แปลว่าร้านจำหน่ายหนังสือพิมพ์นะครับ อย่าไป post office นะครับนะ ไปที่ทำการไปรษณีย์นี่ยังไม่มีขายนะครับวารสาร ข้อที่ 7 ครับ too much alcohol การดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนั้น can make you ทำให้คุณ อะไร balance นะครับ ให้สูญเสียนะครับ สูญเสียก็คือ loss นะครับนะสูญเสียการทรงตัวนะครับ ถ้า damage แปลว่าทำอันตรายนะครับนะ ตอบ loss นะครับ ข้อที่ 8 I like ฉันชอบชอบอะไรครับ clothes เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่อะไรครับ เสื้อผ้าที่ antique โบราณ หรือเสื้อผ้าที่ casual นะครับ casual ก็คือเสื้อผ้าที่เรียบง่ายนะครับ antique แปลว่าโบราณว่าเสื้อผ้าโบราณนี่มันฟังยากนะครับนะมันให้ตอบ casual นะครับนะเสื้อผ้าเรียบๆง่ายๆธรรมดานะครับ ข้อที่ 9 ครับ you can buy aspirin คุณสามารถซื้อยาแอสไพรินนะครับได้ที่ไหนครับ ระหว่างร้านขายดอกไม้ florist กับร้านขายยานะครับ chemist นะครับก็ตอบร้าน chemist นะครับร้านขายยา ข้อที่ 10 this market ตลาดนี้นะครับ sell ขายขายอะไรครับ ผลไม้มันผลไม้อะไรครับ ผลไม้ antique ก็คือผลไม้โบราณ ผลไม้โบราณนี่อะไรนะครับ ลูกหวายนะครับนะถ้าภาษาใต้ก็ไม่ก็ลูกขลบนะครับนะแหมคุณครูนานๆพูดภาษาใต้ทีนะครับ คนทั่วประเทศอาจจะไม่รู้จักนะครับ ภาษาใต้ลูกขลบลูกขลบ นั่นคือผลไม้โบราณนะครับ เพราะฉะนั้นตอบผลไม้ exotic นะครับ ก็คือผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะครับ ให้ตอบ exotic นะครับนะ ข้อ 3 ครับผม choose the correct item นะครับ item ก็คือรายการนะครับ ให้เลือกรายการที่ถูกต้องนะครับ ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับนะ นั่นก็คือหลักการใช้ some ใช้ any ใช้ an นะครับ ใช้ อะไรอีกนะครับ few นะครับ little นะครับนะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันก่อนนะครับนะก่อนที่จะเลือกนะครับ นักเรียนจะได้จำได้นะครับผมหนึ่งนะครับอะไรนะครับ some some ใช้ได้ทั้ง คำศัพท์ใช้ได้ทั้งนามที่นับได้และนับไม่ได้นะครับ นักเรียนแต่จะใช้ในประโยคบอกเล่า นักเรียนจำอย่างนี้นะครับนะสอง any นะครับนะ anyone นะครับนี่หมายถึงบุคคลนะครับ บุคคลจะใช้กับประโยคปฏิเสธนะครับนะและประโยคคำถามนะครับ anyone สองอย่างแล้วนะครับ ถ้า someone นะครับนะก็จะใช้กับบุคคลที่เป็นประโยคบอกเล่านะครับ someone แปลว่าบุคคลนะ ส่วน any นะครับเป็นประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามเท่านั้นนะครับนะใช้ทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้นะครับ อะไรอีกครับ many นะครับนะใช้กับนามนับได้พหูพจน์นะครับ much ใช้กับนามที่นับไม่ได้นะครับ few นะครับใช้กับนามนับได้พหูพจน์นะครับ little ใช้กับนามนับไม่ได้ anyone นะครับใช้กับ คนนะครับที่เป็นประโยค ปฏิเสธนะครับ และประโยคคำถามนะครับ ส่วน everyone นะครับใช้ได้กับประโยคบอกเล่า ใช้กับคนนะครับ แล้วก็ little นะครับก็ตอบแล้วนะครับ few ตอบแล้วโอเค ทุกข้อคุณครูเฉลยให้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนมาแปลและเลือกกันนะครับนะ Can I have จุดจุดจุดนะครับสองอย่างนี้ระวัง a กับ some นะครับ Glass of water glass of water glass แปลว่าแก้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ a นะครับ นักเรียนอย่าไปวงกลมทั้งสองคำศัพท์นะครับ นี่คุณครูวงกลมให้เห็นว่าเขาเลือกให้เลือกสองคำศัพท์นี้นะครับ แต่ความจริงแล้วเลือกคำศัพท์เดียวนะครับ คือ a นะครับ a glass of water ก็คือน้ำหนึ่งแก้วนะครับ ทำไมไม่ใช้ some นะครับนะ เพราะว่าแก้วนะครับเป็นนามที่นับได้นะครับนะ some ใช้กับนามทั้งนับได้และนับไม่ได้ แต่สิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือ a นะครับ เพราะว่าน้ำหนึ่งแก้วนะครับนะ ข้อที่ 2 is there นะครับ ระหว่าง an กับ some apple in the fruit bowl fruit bowl ก็คือชามผลไม้นะครับ ในชามผลไม้นั้นมี apple อยู่บ้างหรือเปล่า ให้เราดูอย่างนี้นะครับผมนะ อีกอย่างหนึ่งประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะครับ ประโยคคำถามเขาไม่นิยมใช้ some นะครับนะ จะใช้ any นะครับ some ใช้ในประโยคบอกเล่าเพราะฉะนั้น some ข้อนี้ตัดทิ้งไป แล้วก็ที่2นะครับ Apple ไม่มีการเติม s นะครับ เพราะฉะนั้นตอบ an ไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการเฉลยแบบฝึกหัดแบบมีเหตุผลนะครับนะว่าทำไมเลือกอะไรเพราะอะไรและทำไมผิดเพราะอะไรนะครับ ข้อที่ 3 ครับ there is แปลว่ามีนะครับ มีอะไรอยู่ที่ at the door นะครับที่ประตู มีอยู่ที่ประตูนะครับ เป็นประโยคบอกเล่าด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ someone นะครับ someone ใช้กับประโยคบอกเล่า ส่วน anyone นะครับ ใช้กับประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับเพราะฉะนั้นตอบ someone ข้อที่ 4 ครับ is there นะครับ แปลว่าถามว่ามีหรือไม่นะครับ มีหรือไม่ bread ขนมปังนะครับ ขนมปังนะครับใช้เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น any ใช้ทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้ แต่ any ใช้ในประโยคคำถาม เพราะฉะนั้นเราตอบ any เลยนะครับ เห็นไหมครับ some ก็ใช้ทั้งประโยคใช้ได้ทั้งนามนับได้และนับไม่ได้ ไม่จำเป็นต้องไปดูคำนามนะครับว่านะว่านับได้หรือนับไม่ได้ ให้ดูที่เป็นประโยคอะไรนะครับ เป็นประโยคคำถามตอบ any ทันทีเลยครับ เห็นไหมครับ ข้อที่ 5 we don't need some หรือว่า any egg egg นะครับไข่ข้อนี้ก็เหมือนกันทั้ง some ทั้ง any ใช้ได้ ทั้งคำนามนับได้และนับไม่ได้ แต่เป็นประโยคอะไรครับ เป็นประโยคปฏิเสธ เพราะฉะนั้นคุณครูบอกว่าทั้งประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธให้ใช้ any นะครับนะ เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษมันเราต้องละเอียดอย่างนี้ ข้อที่ 6ครับ ระหว่าง how many กับ how much milk ข้อนี้แน่นอนนะครับ ต้องแยกจากกันเลยนะครับ milk เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ใช้คู่กับ much อย่างเดียวนะครับนะ ตอบ much นะครับ มีนมอยู่บ้างหรือเปล่า มีนมอยู่มากเท่าไหร่นะครับ ข้อที่ 7 ครับ there is นะครับ cheese นะครับ เป็นคำนามที่นับไม่ได้ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ ให้ดูที่คำนามนามนับไม่ได้ใช้คู่กับ little นะครับ a little left แปลว่าเหลืออยู่นะครับ ไม่ได้แปลว่ามือซ้ายนะครับ เป็นกริยาช่อง 3 นะครับนะของ leave นะครับ leave left left นะครับ เหลืออยู่ ข้อที่ 8 นะครับผม was hungry แปลว่าหิวนะครับนะ หิวเป็นประโยคบอกเล่านะครับนะเมื่อเป็นประโยคบอกเล่าก็ต้องใช้ everyone นะครับ เพราะ anyone ใช้ในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนะครับ เห็นไหมครับ มันมีเหตุผลของมันว่า ตัวไหนถูกตัวไหนผิดนะครับ ข้อที่ 9 there isn't any bananas หรือว่า bread นะครับ ข้อนี้นะครับผมให้นักเรียนดูที่อะไรครับ ให้นักเรียนดูที่ คำกริยา เพราะว่า any นะครับใช้ในประโยคปฏิเสธก็จริงนะครับ เพราะประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ any เขาให้มาแล้วบังคับมาแล้วก็ไม่ใช่เลือกนะครับนะเขาเขียนมาให้แล้ว แต่เขาให้เลือกคำนามระหว่างคำนามนับได้พหูพจน์กับคำนามที่นับไม่ได้ นะครับ ดังนั้นให้นักเรียนดูที่คำกริยานะครับนะคำกริยาใช้ is นะครับ is นะครับหรือว่า isn't นะครับใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ก็ได้นะครับนะตอบนามนับไม่ได้คือ bread เพราะกล้วยนะครับเป็นพหูพจน์ต้องตรงนี้เป็น aren't นะครับนะไม่ใช่ isn't เห็นไหมครับ นี่คือดูให้ละเอียดอย่างนี้นะครับ ตอบ bread นะครับ ข้อสุดท้ายท้ายสุดนะครับ there are แปลว่ามีนะครับ มีข้อนี้ให้ดูที่คำนามนะครับคำนามเป็นนามนับได้นะครับ เป็นพหูพจน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้คู่กับ a few นะครับนะ จบเลยนะครับผมแปลว่ามีแอปเปิลเหลืออยู่บ้างนิดนิดหน่อยนะครับสองสองสามผลนะครับนะคำว่า a few เนี่ย โอเคนะครับนะคุณครูชอบนะครับนะเฉลยแบบฝึกหัดแบบหลักไวยากรณ์แบบนี้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ผมว่าข้อไหนคุณครูเฉลยอะไรนะครับ คุณครูจะไม่วงกลมให้เห็นนะครับนะเพราะต้องการให้นักเรียนฟังนะครับ นักเรียนจะได้ประโยชน์ นี่คือเทคนิคสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับผม มาข้อที่ 4 ครับผมเขาบอกว่า mark each noun as นั่นก็คือให้ทำเครื่องหมายนะครับว่า mark each แปลว่าแต่ละนะครับ noun แปลว่าคำนามคำนามแต่ละข้อนะครับ as ในฐานะ ตัว C นะครับ เขียนตัว C ลงไปถ้าคำนามนั้นเป็น countable noun เป็นนามที่นับได้ หรือให้เขียนตัว U ลงไปนะครับ ถ้าคำนามนั้นเป็น uncountable noun นับไม่ได้ นะครับ flour แปลว่าอะไรครับนักเรียนแปลว่าแป้งทำขนมนะครับ นับไม่ได้ก็ใส่ U ลงไป cherry นะครับ ผลเชอรี่เป็นคำนามนับได้ก็ใส่ C ลงไป meat นะครับ เนื้อเป็นนามนับไม่ได้ก็ใส่ U ลงไป milk นมนะครับ เป็นนามที่นับไม่ได้ใส่ U ลงไป carrot นะครับ เป็นพืชผักนะครับนะเป็นนามที่ นับได้นะครับนะ ใส่ C ลงไป ชีสนะครับเนยแข็งเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับ ใส่ U ลงไป potato นะครับมันฝรั่งนะครับนะเป็นนามเผือกมันฝรั่งเหมือนกันนะครับนะเป็นนามที่นับได้นะครับ ใส่ C ลงไป bread นะครับขนมปังนะครับ เป็นนามที่นับไม่ได้ใส่ U ลงไป banana นะครับ เป็นนามที่นับได้ใส่ C ลงไป Pear นะครับ ลูกแพรนะครับนะเป็นคำนามที่นับได้นะครับ ใส่ C ลงไป โอเคนะครับ ไปข้อ 5 ครับผม ข้อ 5เขาบอกว่า complete ทำให้สมบูรณ์นะครับ the dialogue บทสนทนา with ด้วยประโยคเหล่านี้นะครับ นี่นะครับตัวแดงๆนะครับ คือประโยคเหล่านี้นำมาเติมคุณครูก็นำมาเติมให้นะครับ เรามาแปลกันสดๆเลยนะครับ ระหว่างพนักงาน A บอกว่า Good morning สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า Can I help you? ให้ฉันช่วยอะไรไหมคะ ลูกค้าก็บอกว่า Yes, please. เชิญเลยครับผมใช่เลย ผมต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดี Can I exchange this dress? ฉันจะน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับนะ คุณสามารถที่จะแลกเปลี่ยนชุดราตรีชุดนี้ให้หนูหน่อยได้ไหมคะ It is too small. มันเล็กเกินไป พนักงานขายบอก Of course นะครับ เปลี่ยนได้เลย Have you got the receipt? คุณนำใบเสร็จมาไหม Here it is. Yes, here it is. ใช่เลยนะครับ นี่ฉันนำมาแล้วมันอยู่นี่ใบเสร็จ พนักงานขายก็เลยถามว่า What size do you need? คุณต้องการไซส์อะไรนะครับ ลูกค้าก็บอกว่า large ต้องการไซส์ใหญ่ This one is a medium แต่ว่าไซส์ที่ซื้อไปนี่มันเป็นไซส์กลาง พนักงานก็ไปหามานะครับ หาเสร็จก็นำมายื่นให้กับลูกค้าบอกว่า Here you are นี่ครับค่ะได้แล้วสินค้าที่คุณต้องการ ลูกค้าก็เลยว่า Thank you very much. ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะ จบเลย คุณครูแปลไวหน่อยนะครับนะ เพราะว่าเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับ ดึกแล้วนะครับนะที่คุณครูทำคลิปให้กับนักเรียนวันนี้นะครับ ตั้งใจทำให้นักเรียนนะครับนะ ก็เลยอาจจะไวไปนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับนักเรียนสามารถที่จะย้อนคลิปฟังได้นะครับ และแล้วก็จบนะครับนะก่อนจบให้นักเรียน SMILE นะครับ smile ยิ้มกันหน่อยนะครับนะการ์ตูนนี้นะครับนะคนนี้เป็นคนถามนะครับ ถามว่า if you have 5 euro นะครับ in one pocket and 10 euro in another pocket, what do you have? แปลเป็นไทยนะครับ แปลว่าถ้าคุณมีเงินในกระเป๋าใบหนึ่งอยู่ 5 ยูโร และเงินในกระเป๋าอีกใบหนึ่ง 10 ยูโรนะครับ คุณอยากได้กระเป๋าใบไหนนะครับนะถามอย่างนั้น คนนี้ก็เลยตอบว่า someone else jacket ตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าผมอยากได้แจ็คเก็ตของคุณที่ใส่อยู่เนี่ยนะครับนะมันดูหล่อเหลือเกิน แต่ลกแล้วยังครับ ยิ้มออกแล้วยังครับ ยิ้มหน่อยสิครับผมนักเรียน โอเคนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 90 นะครับ คุณครูอภินันท์ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่นักเรียนทุกคนนะครับ มาดูคลิปคุณอภินันท์แล้วนะครับ ก็กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครู หรือถ้านักเรียนนะครับสามารถกดสมัครสมาชิกนะครับนะเดือนละ20 บาทเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูอภินันท์คุณครูก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี่ด้วยนะครับผม วันนี้จบไปแล้วนะครับจบแล้วนะครับนะเที่ยงคืนครึ่งแล้วคุณครูลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.